ไลฟ์ไปแล้วเมื่อกี้เธอพูดอะไรอ่ะ
โอเคไหม
แป๊บนึง
มองตรงเลยนะ
มองกลางๆไว้นะลูก
นี่นี่นี่
โอเค
วิดีโอวิดีโอ
มองกลางๆคือมือถือม่วง
อันนี้พูดถึงวันนี้กลับมาร่วมงาน
กดเลยกดแล้วนะโอเคไปค่ะ
ก็วันนี้มา The Viral Award นะฮะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขอบคุณมากครับที่ชวนมาแล้วก็ จะ
ดีให้ใช้เป็นนี่ใช้ไม่เป็น
พูดพูดได้ไหมว่ารับรางวัลอะไรหรือว่ายังลุ้นกันอยู่
พูดได้เลยพูดได้เลยอยากลุ้นอยากอะไรอย่างเงี้ยเออ
พูดได้เลย อ่าโอเคก็มาในฐานะแบบนักแสดงยอดเยี่ยม
ๆเออ
อ่า
มากๆแบบรู้สึกรู้สึกภูมิใจใน งานที่ได้ทำออกมาแล้วก็ได้รับการแบบ recognize ว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ดี ขอบคุณมากๆครับ
มันก็เรียกว่า คุ้มกับที่เราทุ่มเทลงไป
ใช่ไหมฮะ อะไรที่เราอะไรที่เราพยายามมากๆแล้วมันสำเร็จได้หรือว่า complete project ได้แล้วมันถูกการ recognize มันเป็นอะไรที่แบบให้เรามีความสุขนะครับ ใช่
แต่ว่า
อย่างเช่นทำส้มตำผมว่าทำได้ สนุกดีต้องหัวเราะ
<laughs> เออ
พี่นุ่มขอถามพี่นุ่มขอถามนิดนึงล่าสุดก็คือเหมือนตอนนี้เราประกาศตัวออกมาเป็นนักแสดงอิสระเออ
ครับ ใช่ใช่
เออเป็นเป็นยังไงบ้างสำหรับเส้นทางนี้ในการต้องดูแลตัวเอง
ก็ happy ดี happy มากๆอ่ารู้สึกว่าเป็นเป็น ทางที่แบบว่า เลือกของตัวเองแล้วก็สามารถแบบ push ตัวเองได้ ก็ได้ รับของช่องเจ็ดไปแล้วแล้วก็ ใครๆที่อยากติดต่อดูในในใกล้ๆนี้ก็ก็สามารถมาได้นะครับ
ตัด
happy มาก
ตัดสินใจยากไหมตอนนั้นเพราะว่าเราก็ผูกพันกับ
ว่าตรงนี้เป็นสัญญาต่อช่องนะ
กับกับจี เอ็ม เอ็ม มานานเหมือนกันเลย
ยากอยู่นะยากอยู่นะที่จะแบบว่าเฮ้ยเราจะเราจะไปด้วยของตัวเองรอดหรือเปล่า กังวลนิดแต่ว่าออกมาแล้วก็รู้สึกโอเค
ได้ปรึกษากับผู้ใหญ่ยังไงบ้างตอน
ก็ไปไปไปคุยเลยกับหลายๆคนใน จี เอ็ม เอ็ม ว่าเฮ้ยเราอาจจะ ไปในทางนี้ ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ support มากแบบ happy มากที่ได้รับการแบบ ฟังเรา รับฟังกันซึ่งกันและกัน มาก
ได้ได้ปรึกษาปรึกษากับพี่ๆเพื่อนๆในในรุ่นรุ่นหรือไม่อย่างอย่างมุกวันอาทิตย์อย่างอะไรเงี้ยเขาก็ตอนนี้ก็ออกมาเหมือนกันได้ปรึกษาเพื่อนไหม
ครับ อ๋อใช่ใช่ อ่าก็ปรึกษาเพื่อนเหมือนกันปรึกษาเพื่อนที่แบบว่าออกไปแล้วที่แบบคนที่อยู่ข้างในแล้วก็อาจจะอยากจะออกด้วยเหมือนกันครับ แต่บอกไม่ได้ว่า
พอมา
เป็นไง
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
เออเออแล้ววิธีการรับงานของลุคเองตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมีงานหลากหลายเข้ามาหาเรายังไงบ้าง
ก็มีมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ area manager เหมือนกันที่ที่เป็น modeling ที่ให้ลุคเข้ามาตอนแรกๆเลยแหละ แปดแปดปีที่แล้วก็ยังเป็นที่เดิมที่ที่ดูแล
ต้องบอกว่าในลุคเนี่ยค่ะพอมาเป็นนักแสดงอิสระการเลือกรับงานหรือว่าการเลือก งานแสดงมันจะหลากหลายขึ้น
วิธีการจัดทีมงาน
ใช่
มันทำให้เราเปิดโอกาสตัวเองมาก
ใช่ใใช่ก็ อะไรก็อะไรก็ว่ากัน
อยากให้ ติดตามอีกกับ
เรื่องญี่ปุ่นก็อาจจะเข้ามาบ้างด้วยแบบว่าน่าจะดีลได้ง่ายขึ้นด้วยกับ Nippon Boy อะไรเงี้ยหรืออยากจะทำเพลงเองก็ก็เรื่องจะดันตัวเองต่อไป
แต่เห็นบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็คือไปงานพิธีกรงาน เอ็ม ซี งานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มีมีด้วยมีด้วยใช่
หลายขึ้นเพราะว่าล่าสุดก็ไปขึ้นเวทีใหญ่ก็คือ Meet Queen International ได้เป็นเอ็ม
yes yes yes
ซี หลัก
yes สองปีแล้วนะครับสองปีแล้ว
เออมันเป็นมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้างกับอีกหน้าที่หนึ่งเนาะหลายคนก็ชื่นชม
โอ้ย ชื่นชมอะฮะโอ้ย
เออชื่นเมื่อกี้ข้างบนไง
เอาเอางี้ถ้าถ้า I'm speaking English on stage I feel very very confident ภาษาไทย
อ่า
ก็ก็ยังได้นะครับ ก็ยินดีที่จะรับด้วยเหมือนกันก็อยากจะอยากจะลองทั้งสองอย่างแต่
พอ แล้วฝั่งศิลปินล่ะเพราะว่างานเพลงตั้งใจอยากจะทำ
นักร้องเพลงทำเพลง
ใช่ก็อยากจะอยากจะร้องเพลงให้ได้
มาก
อยากจะต้องคือตอนนี้กำลังทำ demo น่าจะเป็น T-Rock
เป็นแนวแนวไหน
อยากจะ แนวแนวแบบว่า ร็อกหรือว่า pop rock punk rock ผมผมเป็น เอฟ ซี แบบว่า People Plane มากๆ
อ่า
แล้วก็รุ่นรุ่นอ่าตำนานเรียกแล้วกันแบบ Body Slam ก็ก็เป็นแฟนคลับแล้วก็ แบบ Tilly Birds ก็เป็นแฟนคลับแบบทุกทุกคนที่กำลังดันวงการเพลง มาได้ไปไปได้ไกลขึ้นไปได้แบบ ไป global มากขึ้น ก็อยากจะเป็นแบบคนในนั้นที่แบบว่าทำให้แบบเพลงไทยมันไปได้ไกลขึ้น
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเลยคือคลิปที่ทำกับเพื่อนๆอีกสองคน
งานกำลังเป็นนิยมอยู่
เอ
ไว
เฮ้ย
อช่วยกันดู
รัลไวรัลไวรัล
เออ
ใช่ครับฝากนิปปอนบอยด้วยฝากนิปปอนบอยด้วยก็กำลังเป็น เป็น bridge เราเป็นสะพานระหว่างญี่ปุ่นกับไทยที่แบบว่าชวนญี่ปุ่น
เออขอบคุณมาก
ชวนคนญี่ปุ่นมามาเที่ยวไทยเพราะว่าช่วยให้คนไทยรู้จักวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้มากขึ้น
พยายามแล้วแต่นึกไม่ออกช่างมันเถอะ
ก็หวังว่า จะชอบ
น้องๆบอกหลายๆหลายๆคลิปก็เหมือนสอนภาษาไปในตัวด้วย
ใช่ครับใช่ครับดูไปด้วยแล้วได้เรียนรู้ไปด้วยได้ขำไปด้วยครับแล้วหลักๆเราขายขำกันนะครับ
อ่ะอ่ะ
และอยากให้แบบว่าดูแล้วก็เพลินไปเพลินไปกับเราด้วย
ไม่รู้หรอก ฉันยังไม่รู้เลย
คอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณไหนที่เราคิดไว้
ฉันว่าเธอก็ไม่รู้
อยากจะให้มัน relax หรืออยากจะให้มันเป็นแบบประมาณไหน
อยากจะให้มันเป็นแปลกๆแบบดูแล้วก็เอ๊ะตกใจเอ๊ะอันนี้คืออะไรเอ๊ะไม่เคยแบบคิด กับผลไม้กับอาหาร ในในวิธีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบไปไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบสามคนกินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวกัน มันภาพมันจะออกมาเป็นยังไง
รู้โอเคไว้
หรือว่ากินอ่าอะไรนะข้าวเหนียวมะม่วง กินด้วยกันแล้วแบบ
มองแล้วอ่ะ
เคลิ้มอ่ะเคลิ้มเคลิ้มมันจะ
ก็คือเหมือนเหมือนเราก็หาคอนเทนต์กับแล้วแต่ละคนจะแชร์แชร์ไอเดีย
ใช่ครับก็ก็แต่ละคน
ทั้งสองฝั่งไทยกับญี่ปุ่น
อ่าใช่ใช่ก็คือต้องบอกว่าเรียวตะเรียวตะซังเป็นเป็น genius มาก ด้วยเขาเขาน่าจะเป็นโปรดิวเซอร์เรา
เขาเขาคิดคอนเทนต์เก่ง
ใช่ครับแต่ลุคก็มีไอเดียเสริมบ้างอีเนก็มีไอเดียเสริมบ้าง
เขาแทบจะเป็นคนไทยอยู่แล้วนะเลขา
ถูกต้องเขาเขาบอกตลอดว่าเขา
เขาซึมซับมาก
เขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขาเขาบอกว่าทุกคนถามว่าอันอันนี้อันนี้เล่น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 นะแต่
ว่าเออ
คนถามว่าเอ้ยเรียวตันคนคนญี่ปุ่นใช่ไหมเขาบอกว่าอ่ะเป็นคนไทย
คนที่ไหน เออ
เออเป็นคนไทยแล้ว
เขาเรียกว่าซึมซับวัฒนธรรมไทยไปด้วยกันทั้งสามคนนั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่และมีมีวิดีโอไหนที่ชอบไหมที่ที่แบบที่ที่ดูไปไหม
ก็ที่ชอบแบบว่า เล่นเล่นก็เห็นเล่นเล่นกันทั้งสามคนสามคนอยู่เลย
ได้ได้ได้ไทยดีกตระ ใช่หลักๆมันจะได้ยิน phrase นี้มันมันแปลว่ามาเมืองไทยดีกว่า
อ๋อคือเหมือนเหมือนสอนภาษาไปในตัวไหม
เอ อ ใช่ใช่
ให้ฝากเลยเนาะฝากฝากผลงานแล้วก็ฝาก ช่องไหน
ตอนตอนนี้อยากจะฝากช่องอ่าช่องเจ็ดด้วยเรื่องเรื่องละครอ่า
พูดได้ยัง
พูดได้พูดได้เอ่อ Rock and Soul นะฮะจังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักจะ
อ่าพูดได้แล้วใช่ไหม
on air ที่ช่องเจ็ดแล้วก็บักบูทีวี วันที่สามสิบนี้วันที่สามสิบนี้นะฮะเวลาทุ่มหนึ่งวันพฤหัสและวันศุกร์ด้วยนะฮะฝากด้วยครับอยากให้ดูกันเยอะๆอยากให้ดูกันเยอะๆจริงๆถ้าวันหนึ่ง พี่ตายไป
ชี้ถูกคนเมื่อกี้
นี่ดูพี่ด้วยเหรอ
ตายไปใช่ใช่
ไม่พาเดี๋ยว
จะรู้สึกกับว่าชีวิตคุ้มไหมนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับไฟไหม
พลาดเลยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องรู้
พลาดพลาดไม่ได้ดูอย่างเงี้ยเหรอพลาด
ใช่ใช่ไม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 ่ใช่ <laughs> จะรู้สึกไม่ไม่ไม่โอเคถ้าถ้าพรุ่งนี้พี่ตายไป จะรู้สึกว่าเฮ้ย ยังมีอะไรเยอะที่อยากทำ
อ่า
ในชีวิตใช่ไหม
ก็ให้ไปลุ้น
ก็ให้ไปลุ้นเอา ลุกเล่นเป็นยมทูต
อ่า
อ่า
ใช่เล่นเป็นยมทูตสมมติพี่พรุ่งนี้พี่ตายไป
อ่า
ยมทูตจะไปหา
โอ้แล้วยมทูตหน้าแบบนี้มาเถอะ
อ่า เออ
เออมาเถอะใช่เราก็จะพาคุณไปไปโลกหลังความตาย
อ่า
เออ
แต่ว่า คุณบอกว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งสิ มีอะไรเยอะมากที่อยากทำในโลกใบนี้อยากจะไปไปเที่ยวอยากจะไปทำนู่นนั่นนี่ในชีวิต
อ่า
เรื่อง Rock and Soul มันเกี่ยวกับสิ่งนี้ นางเอกเขาอาจจะตายไป แล้วยมทูตไปหา แต่เขายังมีอะไรเยอะในชีวิตที่เขาอยากทำเขายังมีความรัก
ก็คือเราช่วยสานฝันเขาเลย
เรา ต้อง ให้เขาเข้าใจ
อ่า
ว่าชีวิตมันคืออะไร ก่อนที่เขาจะไปไปไป เป็นแบบนั้น
อ่าเราจะหมดเราจะหมด
ฝากด้วยนะครับ
เออจบเรื่องแล้ว
เรื่องแล้วนะเราจะ
อันนี้อันนี้คือแค่ต้นเหตุของเรื่องต้นเหตุของเรื่องเพราะว่ามันจะไปมันจะไปเรื่อยๆมันจะไปเรื่อยๆเรื่องมันสนุกมากมันเกี่ยวกับชีวิตมันเกี่ยวกับความรักแล้วก็มีร็อกเยอะ
นิดเดียวเหรอนิดเดียวอ๋อนิดเดียวหมดนิดเดียว
ฝากด้วยนะครับ Rock and Soul จังหวะร็อก
ฝากเพลงด้วยเพลงเพลงสามคน
ฝากเพลงด้วยอ่าเพลงเพลงของตัวเองยังไม่ยังไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอติดตามรอติดตามนะฮะ
รอทำ
กำลังทำ demo อยู่ demo อยู่ ขอบคุณมาก
คร
อ่า
ับ
ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะหนูมองตรงก่อน
ที่จะตรงกลางๆนะครับ
เอ้ยเอ้ย ตรงๆนะคะ
พี่ชอบดูขำดี
นี่
เออ ดู
รายการ